สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้กระแตน้อยลาบปลา ได้ใส่เครื่องปรุงไปแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ปลานี่เป็นปลาอีก่ำ ปลาอีก่ำอีตู เอิ้นปลาหยัง ปลาเพี้ย นี่ใส่เทิงพริกข้าวคั่ว ผงชูรสใส่ไปแล้ว ตำ ตำให้ละเอียด ตำให้เข้ากันว่าซั่นซะ เอามักละเอียดส่ำใดกะแล้วแต่ ตำก่อน มีผักหอมเฮาเตรียมไว้ มีหอม หอมชี หอมบั่ว หอมสะระแหน่ แล้วก็มีใบมะกรูดพร้อม พร้อมด้วยน้ำต้ม น้ำต้มนั้นเป็นน้ำต้มอะ เย็นแล้ว เอา เดี๋ยวให้กระแตน้อยตำก่อนจักหน่อยค่ะพี่น้อง ตำมันเนียนเข้าที่แล้ว ใส่เครื่องครบเรียบร้อย น้ำนัวก็อยู่ในนี่ค่ะพี่น้อง อยู่ในน้ำต้ม ค่อยใส่ไปทีละหน่อย อย่าเพิ่งใส่หลาย ตำบาด ใบมะกรูดลงไปใส่นำ
จะหอม
จะหอม เห็นบ่ มันจะขุ่นขึ้นไปเรื่อยๆ เหนียวข้น เอาแบบนี้ แบบคำเขาหัก
หอม
ยังเหนียวอยู่ ขนาดใส่น้ำซ้ำเนี่ย ต้องได้ตวงเอา ค่อยตวงไปเรื่อยๆ อันนั้นมันจะแหลวเกิน แต่น้ำนี่ต้องเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็น ถ้าน้ำร้อนมันจะกลายเป็นป่น สองมือ <laughs> อย่าฝัง ยังแขนอยู่ เอ้ย เอาน้ำต้มลงอีก บาดนี้แล้วโคตรบ่จัก เนี่ย ลาบปลานี่ มันสิยากตรงที่ตอนมาตำ มันปวดแขน แล้วสิได้ เอาความเหนียวซ้ำนี่ ใส่ผักหอมโอ้
อืมโอ้
ใส่ผักหอมลงไป ท่านใส่เบิดดอก เราต้องปรุงน้ำต้มให้มันได้ความนัว พอดี เวลาเฮ็ดออกมาแล้วมันก็จังจะ บ่ได้เพิ่มเติมหยังหลาย ความนัว ต่อยซิมละ
นี่เลย โอเคบ่
โอเคโอเค
หิวข้าวแล้ว
พอดี หิวข้าวแล้วไป อ้าว นี่ละแบบแคนๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ลาบปลาเพลี้ยทางนี้สุกค่ะพี่น้อง
เอาทางนี้ดิบเด้อ
มักสุกกับทางนี้เด้อ อ่ะ อันนี้ต้มแล้วก็แจ่ว
มามาครับมา
จัดมากับนี่ ขมิ้นขาวเป็นแนวนี้แหละ
มากมาละก็มีอยู่
กินแกม
มามามา เอาเลยเด้อกินแล้วเนี่ย
โอ้ ท้องห้องละจอก นึ่งข้าวมาใหม่ๆ ฮ้อนอยู่
ฮ้อนแล้ว
ตักตอนบักใหญ่โลดนะ โอ้ย คำเขาหน้า มีแต่แนวฮ้อนๆมาเนี่ย
นี่แนวมันเย็น คำเขาตุ้ย พุ่นเอาเว้ย
<laughs>
ข้าวฮ้อนๆใส่กับลาบสุดยอดเลย
ตุ๋ยเอาคักๆนะ แซ่บเนาะ
พริกหน่วย ได้มาบ่หลายเนาะ
ผักกาดหินมาบ่
<laughs>
ปลาเพี้ยเวลาขั่วมันจะบ่ค่อยเป็นอัน ก้อนเท่าปลาอันนั้นเนาะปลาตอง
อืม
ปลาตองหรือว่าปลากายนี่ล่ะเอ้า
ลัดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันสิเหี่ยวจากจาน
เอาน้ำซุปน้ำต้มมาซด อื้อหือ โอ้ เพิ่นใส่ผักกะแยง
<coughs> งวมเลย
เนื้อปลาในอันนี้ก็ยังอยู่เลย เอามาซดให้มันรองคอนำ
อืม เผ็ดบ่ปะตาย
หักพริกหน่อย
อืม
ก็น่า ก็อย่าหักหลายติเนาะ
บ่ได้หัก
กัดโลดอะ
เบิดหน่วยเลย
ฮอดเวลามันมากินข้าวว่า เสียงรถเขามาแล้ว นี่แหละเวลามันบ่ค่อยตรงกันพี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่า ให้นั่งกินนำกัน ลางเทื่อเพิ่นมาช้าลางเทื่อเพิ่นมาเร็ว ลางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นโอ้ยใส่คำไง
ขมิ้น ขมิ้นขาวแซ่บนะ
อือ แบบนี้ยังอ่อนอยู่ หาแกมมันขึ้นแห้ง ส่ำนี้แหละอ่อนพอดี
อิหยัง
ไก่กับพวกไก่
แจ่วจ้ำกันนะ
ข้าวก็ยังมีหิน มีหิน มีหินติดมา ต้องหักใส่หลายดอก
จ้ำแจ่วเลย มาลงแซ่บ เนี่ย เอา
อันนี้มันแจ่วขี้ปลา รู้สึกว่าอิหยังติด อิหยังติดอยู่บ่
บ่
บักพริกอยู่ปาก
โอ้ เริ่มสิอยู่แล้ว มาเมื่อกี้หิวข้าว
คักบ่
คักอีหลีโลดนะ
อิงติ่งมา เกลี้ยง พี่ต้มนี่มาซดน้ำต้มอีหลี เพราะว่าเอาเนื้อมาเฮ็ดแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วครับ
หิวแล้ว หิวข้าวแฮงว่าหั่น
เรียบร้อยครับ ลาบปลามื้อนี้
แด่เทิงลาบปลาเพี้ย ปลาเพี้ยแด่เทิงแบบสุกแล้วก็แบบดิบ จัดมากับต้มพร้อมแจ่วนำ หลายอย่างค่ะพี่น้องมื้อนี้ เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
บ่าวคำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ